I will give you my all, pretty baby. I come whenever you call for me, lady. Yeah, I will give you the best of me, the best of me, the best of me. I will give you my all.
โอเคครับตอนนี้เราก็ย้ายห้องกันมาแล้วนะครับแต่ปืนทำไมมันไม่โหลดอะอ้าวชิบหายแล้วเดี๋ยว แป้งพิมพ์ไม่ขยับทำไงดีวะเฮ้ย the fuck อ๋อพิมพ์ไอ้นี่อยู่พิมพ์ไอ้นี่อยู่โอเคนะก็นะหลังจากที่เราย้ายห้องไปเดี๋ยวผมจะโชว์เทพนะเกี่ยวกับโชว์เมพนะโอเคนี่ไงโชว์ นะเดี๋ยวค่าคิวรัวๆนะไม่ต้องกลัว โหดอยู่แล้วนะ หรือจะเอาหรือจะไฟฮะ นั่นแหละ ยิงก็ไม่โดน <laughs> เอ้ยเจ็ดมันโดนว่ะเอื้อ โคตรเกลียด <laughs> โคตรเกลียดปืนนี้เลยนะ Holy shit เอาวะเอาวะ นะ ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำครับเดินเล่นไปนะ เดินเล่นไป เดินเล่นไปครับเดินเล่นไป เดินเล่นไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะ หาอะไรทำฮะนะ ยิงขู่ศัตรูนะ ยิงขู่ศัตรู ยิงขู่ศัตรู ศัตรูนี้ใช่ศัตรูเนื้อเนาะ เอาวะเอาแล้ววะมาขอแก้แค้นหน่อยเถอะ นั่นแหละล้างแค้นโว้ยนะเอานะเอาวะเอาวะ Holy shit มาวะมาว่ะเอาแล้ววะน่าไม่กี่นัดก็ตาย เอาชนะแล้วเหรอ อะไรวะเร็วจังเลย ไม่ต้องกลัวครับวิยาโซกองโจรนะ <laughs> ยังใช้ชื่อนี้อยู่นะ ยิงไม่โดนว่ะยิงไม่โดนว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ลูกกระสุนหมดอ่ะ เปลี่ยนแม็กแป๊บ นั่นแหละนั่นแหละ มึงจะไปเก็บปืนทำไมไม่ต้องเก็บ ทำไมมันหายวะ เลือดมันเยอะจังวะ เอื้อตาย โอ้นึกว่าจะฆ่าได้แล้วเนี่ย Holy shit เดี๋ยวดู ไหนมีไหน ไม่ยอมเว้ย เนี่ยนั่นแหละ คนต่อไปเว้ย ไม่ต้องลุกไม่ต้องมา กูเคลียร์เองกูเคลียร์เองว้า headshot บอย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยทำไมมัน delay อะ มีอีกตัวมีไหนวะ ทำไรทำอะไรก็ไม่ได้หรอกอ้าว <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะ <laughs> Holy shit ปืนพกได้แล้วโว้ย ยิงไม่โดนว่ะทำไมวะยิงไม่โดนอ่ะ ไม่ปืนพกแรงแล้วคนเนี่ยแหละ รีโหลดก่อน มันยิงโอ้โหสไนนี่ว่ะ สไนพาสไน เฮ้ยเอ้าแล้วมายืนทำไมเนี่ย โอ้กาดแม่งเลยหัวแตกด้วย เอื้อตาย มาเอา MP5 นะ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเป่าปิ๊บเป่า Holy shit มามีไหนศัตรูมีไหนศัตรูมันคือสไนอย่าให้มันยิงโดนได้ นั่นแหละ อยู่เฉยให้ยิงอีกนะMP5 นะเว้ย ตายวะ ตาย <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับก็มันถึงเวลาอันเหมาะสมควรแล้วนะในการจบคลิปนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย